ผ่านมั้ยช่อง7เสิร์ฟเคมีใหม่ดึงแบงค์อาทิตย์ คู่นางเอกรุ่นน้องคนนี้ งานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับตื่นเต้นหนักมาก หลังมีการเปิดโผละครเรื่องใหม่ช่อง7ออกมาให้ได้ชมกัน ซึ่งหนึ่งในเรื่องที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากคือป้อมปางบัน ของค่ายละครดีด้า ซึ่งละครเรื่องนี้ได้พระเอกเบอร์ต้นๆของช่อง7อย่างแบงค์อาทิตย์ ประชันบทบาทปิ่น ชรินพร เสริมทัพนักแสดงอย่างแจมมี่ปณิชดา ไต้ฝุ่นตากเพชร แก้มยานิกา ฟิล์มกันกฤษ ซึ่งล่าสุดได้มีการถ่ายภาพ fitting ละครออกมาให้ชมกันบางส่วนแล้ว แฟนคลับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าเคมีพระนางคู่นี้เข้ากันมากมายเลยทีเดียว แถมในตอนถ่าย fitting หนุ่มแบงค์ยังแกล้งน้องอีกด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้เราได้นำภาพมาให้ชมกันแบบเต็มๆ ลงจอเมื่อไร คาดว่าคงเป็นละครอีกหนึ่งเรื่อง ที่กระแทกใจคนดูแน่นอนค่ะ